ถ้าฝากครรภ์ที่คลินิกหมอสูแล้วจะมาฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลได้ไหมก่อนจะฟังคำตอบกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้งแล้วมาฝากกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคุณแม่นะคะที่ฝากท้องอยู่ที่คลินิกนะคะหมอสูที่อยู่นอกโรงพยาบาลนะคะก็จะมีสองแบบด้วยกันนะคะก็คือแบบแรกก็คือเขาฝากท้องตลอดการตั้งครรภ์เลยกับหมอสูท่านนั้นนะคะแล้วก็มีการฝากพิเศษเพื่อจะทำคลอดนะคะทีนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะที่เป็นคุณแม่ที่ฝากท้องที่คลินิกนะคะหมอสูแล้วก็อยากที่จะมาเจาะเลือดหรือว่ามารับยาที่คลินิกในโรงพยาบาลก็ได้เช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับแบบที่สองนะคะก็จะเป็นกรณีที่คุณแม่อยากจะ save ค่าใช้จ่ายนะคะก็คือคุณแม่ก็สามารถที่จะไปอัลตราซาวด์กับหมอสูที่คลินิกได้นะคะเพราะว่าเวลาไปอัลตราซาวด์ที่คลินิกนะคะคุณหมอเขาก็จะมีเวลาในการอัลตราซาวด์เยอะนะคะอย่างเช่นอาจจะทราบเพศนะคะหรือว่าอยากอัลตราซาวด์ ในข้อสงสัยต่างๆของคุณแม่ได้ตลอดทุกครั้งที่ไปคุณแม่ก็เสียเฉพาะค่าบริการอัลตราซาวด์ได้ค่ะ ส่วนการมารับบริการที่โรงพยาบาลของรัฐบาลนะคะซึ่งเราจะมีการฝากครรภ์ฟรีนะคะคือผู้หญิงคนไทยนะคะที่มีบัตรประชาชนเนี่ยก็คือไม่ต้องเสียเงินนะคะในช่วงตั้งครรภ์คุณแม่ก็จะได้รับยานะคะเสริมธาตุเหล็กคือ ไตเฟอร์ดีนนะคะแล้วก็จะมีอัลตราซาวด์นะคะตามเกณฑ์ซึ่งก็อาจจะไม่ได้อัลตราซาวด์กับคุณแม่ทุกครั้งแล้วก็มีการเจาะเลือดตรงนี้เองนะคะที่คุณแม่จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะถ้าคุณแม่จะมาเจาะเลือดรับยานะคะที่โรงพยาบาลก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ และข้อดีของการมาฝากครรภ์ในโรงพยาบาลนะคะคุณแม่ก็จะได้รับข้อมูลความรู้จากพยาบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นการนับลูกดิ้นการปฏิบัติตัวต่างๆนะคะการเตรียมข้อจากพยาบาลประจำคลินิกฝากครรภ์นะคะเพราะว่าบางคนนะคะไปคลินิกหมอสูนะคะที่มีผู้รับบริการจำนวนมากนะคะก็อาจจะไม่ได้รับ ข้อมูลเพราะว่าต้องรีบตรวจนะคะดังนั้นการมารับบริการฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลคุณแม่ก็จะได้ประโยชน์มากเช่นกันค่ะ แต่ไม่ว่าคุณแม่จะฝากครรภ์ในโรงพยาบาลหรือจะฝากครรภ์กับหมอสูนะคะก็ขอให้คุณแม่นะคะปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องแล้วก็มาตรวจตามนัดนะคะก็เพื่อที่เราจะได้ดูแลสุขภาพนะคะขณะตั้งครรภ์ของคุณแม่เวลาคลอดนะคะเราก็จะลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ